ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ประเทศไทยเกิดกรณีพิพาทในสงครามอินโดจีน กองทัพไทยได้ขยายกำลังเพื่อปฏิบัติภารกิจในการป้องกันประเทศ และในจำนวนกองพลต่างๆมีกองพลสุรินทร์ซึ่งได้แยกกำลังส่วนหนึ่งออกจากกองทัพบุรพา ตั้งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ โดยมีพันเอกวีรวัฒน์โยธินเป็นผู้บัญชาการกองพล ต่อมากองพลสุรินทร์ได้แปรสภาพเป็นกรมทหารราบที่แปดและจังหวัดทหารบกสุรินทร์เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สงครามมหาเอเชียบุรพาได้ปะทุขึ้นทางด้านพายัพ หน่วยทหารต่างๆของไทยได้ส่งกำลังเข้าร่วมปฏิบัติการรบ ได้แยกกำลังขึ้นไปปฏิบัติการรบในแขวงเมืองเชียงตุง กำลังส่วนที่เหลือบางส่วนทำหน้าที่รักษาค่ายและทำหน้าที่ในการเรียกพลเข้ารับการฝึกเป็นกำลังทดแทน ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กองทัพบกได้ปรับปรุงอัตราการจัดหน่วยทหารเสร็จเรียบร้อยและมีแนวความคิดในการจัดตั้งหน่วยทหารที่จังหวัดสุรินทร์ขึ้นอีกครั้งโดยอาศัยพื้นที่เดิมด้านทิศตะวันตกของถนนสายสุรินทร์ปราสาทริมฝั่งหนองศาลายาวไปทางทิศใต้แล้วทำการสร้างโรงทหารอาคารซึ่งทำด้วยไม้ทุบเปลือกหลังคามุงจาก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หน่วยรสิบหกพันหนึ่ง จังหวัดอุบลราชธานีได้เคลื่อนย้ายหน่วยเข้าประจำที่จังหวัดสุรินทร์และได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นจังหวัดทหารบกสุรินทร์ และรสิบหกพันหนึ่งเป็นกองพันอิสระขึ้นตรงต่อพลหกและได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นรหกพันสามเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ต่อมาเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นรสามพันสามขึ้นการบังคับบัญชากับรสามนครราชสีมา และเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้เปลี่ยนหน่วยเป็นกรมผสมที่สามรพันสาม และต่อมาเมื่อวันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เปลี่ยนเป็นกรมผสมที่ยี่สิบสามรพันสามขึ้นการบังคับบัญชากับกรมผสมที่ยี่สิบสาม และเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กองทัพบกได้มีคำสั่งให้แปรสภาพจากกรมผสมที่ยี่สิบสามรพันสามเป็นรยี่สิบสามพันสาม จึงยึดถือวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันสถาปนาหน่วยสืบมาจนถึงปัจจุบัน กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ยี่สิบสามมีภารกิจเข้าประชิดข้าศึกโดยอาศัยอำนาจการยิงและการดำเนินกลยุทธ์เพื่อจับหรือทำลายข้าศึก ผลักดันการเข้าตีของข้าศึกด้วยการยิงและการรบประชิด จากอดีตจนถึงปัจจุบันกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ยี่สิบสามได้สร้างเกียรติประวัติในการรบอีกทั้งมีผลการปฏิบัติงานหลายด้านจนเป็นที่ประจักษ์เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับอดีตนักรบผู้กล้าของกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ยี่สิบสามที่ได้สละชีวิตและเลือดเนื้อเพื่อพิทักษ์รักษาปกป้องผืนแผ่นดินไทย จึงขอกล่าวถึงเกียรติประวัติในการรบครั้งที่สำคัญและการปฏิบัติงานพอสังเขปดังนี้ ด้านการป้องกันประเทศ ครั้งที่หนึ่งการปฏิบัติของรอพันแปดกรมรอแปดหรือรอยี่สิบสามพันสาม เมื่อเริ่มจัดตั้งสามารถเข้าตีดอยเหมยซึ่งเป็นฐานทัพของจักรภพอังกฤษหน่วยหนึ่ง อยู่ในพื้นที่เมืองเชียงตุงสหรัฐไทยเดิมไว้ได้เมื่อเวลาสี่นาฬิกาของวันที่ห้าพฤษภาคมปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าโดยบุกเข้าล้อมอย่างจู่โจมสามารถทำลายข้าศึกก่อนแตกพ่ายไปและยึดพื้นที่ไว้ได้เมื่อเวลาหกนาฬิกา ครั้งที่สองการปฏิบัติของรอพันสิบแปดในการเข้าตีเป็นส่วนหนึ่งของกรมรอแปดสามารถยึดเมืองเชียงตุงซึ่งเป็นเมืองหลวงของสหรัฐไทยเดิมไว้ได้เมื่อเช้าตรู่ของวันที่สิบห้าพฤษภาคมปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าและยึดรักษาไว้นานถึงห้าเดือนโดยสามารถป้องกันและขัดขวางไม่ให้ข้าศึกเข้าตีกลับคืนไปได้ ครั้งที่สามการปฏิบัติการต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รอยี่สิบสามพันสาม ได้จัดกำลังหนึ่งร้อยรอขึ้นการบังคับบัญชากับกองกำลังรบร่วมรอยี่สิบสามภารกิจป้องกันชายแดนและต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ชายแดนกัมพูชาด้านจังหวัดสุรินทร์ถึงอำเภอบ้านกรวดอำเภอละหารทรายและกิ่งอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์